ลงเกาะดีกว่า
เออลงเกาะดีกว่า
เอาดี
เดี๋ยวพูดเล่นพูดเล่นของมันน้อย
เอาดี
เอาจริงดิมันต้องผ่านน้ำเลยนะเราอยากกลับมาไป
เออ
ไอ้คือเรือมันมีอยู่แล้วอะ
เชื่อกูเชื่อกู
สรุป
แต่เรือมัน
เอาเลย
จะลงไหน
ต้องลงน้ำก่อนถึงจะเรือ
เออไม่เป็นไรหรอกลงมึงลงเกาะไปเลย
ลงจริงเหรอ
เชื่อกู
ลงก็ได้วะ
เอาเชื่อนักยุทธศาสตร์
เชื่อ
นักยุทธศาสตร์
เดี๋ยวนักยุทธศาสตร์ก็อย่าลงน้ำตามคนไป
นิ้งนิ้ง นิ้งเล่ารอบที่แล้วเราเหลือ2 ต่อ 2
นักยุทธศาสตร์ไอ้เหี้ย
ไม่นั่นยุทธศาสตร์แบบว่าคนจัดยุทธศาสตร์ดันกระโดดลงน้ำตามลูกน้องเข้าไป
เอาเลย
มาเดี๋ยวเรา
อย่าไปเลยเราไปเราฟูแล้วไม่ต้องไปหรอก
อะไรวะนั่นอะกล่องลอยฟ้า
เออเราไม่ต้องไปหรอก
เราไปส่องมันเราไปส่อง
เราฟูแล้วเราไม่ต้องไปหรอก
แป๊บนึงนะมันมีเกาะ
เอาไป
มันมีคนมาตายกลางน้ำเนี่ยนะไอ้ศพเมื่อกี้แน่เลย
เนี่ยแล้วไอ้บ้านที่เรามาเพิ่งมาเมื่อกี้มันเป็นยุทธศาสตร์ที่กลางกว่าว่ะไปกลับ
เออว่ะ
เดี๋ยว
กลับด่วนเลยด่วนเลย
เอ้าเฮ้ยบั๊ก เอ้าติดบั๊ก เอ้าบั๊กกลางน้ำ ออกไงอะ
เอาเวียนแล้ว
ทำโดนอะไร
มาดูดิ ออกไม่ได้ด้วย
ไม่
ไปหาตอมไปหาตอม
เกิดอะไรขึ้น
ต้องทำให้ดาวแล้วก็ออกไปออกคานออกไปมันอยู่กลางน้ำ
มิวไม่เห็นรถมึงเหรอ
เฮ้ยติ๊ก
แล้วมันก็ติดกล่องข้างบนอ่ะเอ้ยอากาศจะหมด เอ้า
เอาไงวะเอาไงอะ เฮ้ย
เอ้า
ว้าว
ไม่ไม่
เอ้า
ไม่
เอา
ติดกล่องตายเนี่ยนะ
ตายงงตายงง
เฮ้ยหรือว่าเราต้องไป
ไม่
บั๊ก
แบบเราไปรูทของแบบ
ติดกล่องบั๊กตายเนี่ยนะเฮ้ยอย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไป
เอ้ย ลงน้ำอย่าลงน้ำ
เพื่อนเราต้องรีบไปเราต้องรีบ
ใกล้ไม่งั้นออกไม่ได้
ไปเถอะ
ไปเราต้องรีบไป
มึงดาวกูมึงดาวกูยิงให้กูดาวเร็วยิงให้กูดาวเฮ้ยฮัลโหล
ไปเถอะไป เอ้า
มิว
อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่ข้างหลัง
ไม่เราไม่เห็นไม่เห็น
นี่ไล่
บีมเป็นไร
name tag วินอ๋อนี่เจอ
ติดเหมือนกัน
เอ้าเอ้ามันคิวเลยอ่ะ
อ่ะ
เอามัน
ไปยิงหัวดีมิว
เอ้าจุดบั๊กเลยเนี่ย
กระโดดลงไปอย่าง experimental สุดท้ายว่ายน้ำแล้วก็ออกไม่ได้
ว่า
สรุปลงอะไร
เอาไง
รอตั้งฉากเลย
แต่ลงแบบ 1,400ลงไวกว่านะใช้เทคนิคหน่อย
ลงลงลง เอาให้ไปให้ถึงไหมมึงเอายังไงก็ได้ไปให้ถึงก่อนไหม
เออมันจะถึงไหมวะ
ถึง1,500
ให้มันลงเองเลยไหมเนี่ย
โอเคไปนี่แหละจบ
ให้ ให้มันลงเองเลยอ่ะให้มันลงเองเลยขนาดเนี้ย
สุดเลยอะ
เฮ้ยไม่น่าถึงไม่น่าถึงว่ะไม่น่าถึง
ไอ้
ไม่เป็นไร
แงนหน้า
มิวไม่ถึง
ไม่เป็นไรอย่าง
ขึ้นแงนหน้าขึ้น
มิวเรารีบลง
น้อยก็ไกลน้ำไกลน้ำไกลน้ำ
หรือไม่งั้นก็กดกลางร่มก่อนสักติดหนึ่งพอ
เอางี้เดี๋ยวหาเรือเดี๋ยวหาเรือไป
มันจะลงกลางน้ำไหมวะ
ไม่ได้อยู่ได้อยู่มันจะได้อยู่ไม่ไว้น้ำได้
มิวไม่ถึงว่ะ
คือถ้าจะไม่งั้นก็รอมันกลางร่มแล้วกด control เอาแล้วกันมันจะช่วยแหงนหน้าหน่อย
มีเรือป่ะไม่มีดิ เอาจริงดิไม่มี
ไปถึงอยู่ถึงอยู่ของเขาถึงของเขาถึง
เดี๋ยวเราไปหาเรือมาให้
ถึงของเขาถึงของเขาได้ของเขาได้
โอเคถึง
ถ้าไม่มีเรือนี่คือต้องว่ายน้ำไปนะเว้ยสนุกนะเว้ยนี่
จบเลยนะสนุกเลยนะ
โอ้โหแล้วดูแล้ววงมันบีบไปตรงนู้นน่ะ เฮ้ยเรานั่งเรืออ้อมเกาะเรานั่งเรืออ้อมเกาะไป
เออว่ะ
รีบไปหาของแล้วไปเอาเรือเลย
เออระหว่างนี้เรารีบหาของภายใน5 นาทีเลย
แต่ไว้รีบรีบรูทรีบรีบรูทรีบไปเฮียอยู่นานไม่ได้
รีบรู้รีบไปรีบรู้รีบไป
อย่าติดต้นไม้เนี่ย
เรามีเวลา 3 นาทีเรามีเวลา3
โอ้โหเข้าบ้านเลย
อันนึงรอบสุดท้าย
นาที
คุณมีเวลาแค่1 นาทีในการ loot รีบ loot ให้ไวรีบไป
5 นาที5 นาทีไม่เหรอ5 นาที
ไม่เรานี่ไง
ไม่มันไม่ถึงแล้ว
อ๋อกะอ๋อ
เราไม่ลงริมลงริมในไอ้เหี้ย
ขอบคุณที่เอา M24 มาให้ข้าพเจ้าตั้งแต่เริ่มเกม
คือมีแต่ของแต่งปืนแต่ปืนไม่มี
ฮะ
มันคงไม่มีคนหรอกเว้ย
เรียน
มันไม่มีใครเลยเอาจริงอ่ะ
ถ้าเจอบอท คือยังโอเคด้วยไม่น่าเจอคนไหนเหี้ยไม่มีคนอินดี้ลงตรงนี้
มันจะมีใครมาลง
ใครจะลงตรงนี้
ที่นี่จริงจัง
ก็
เราไง
เรา
ยกเว้นเราไอ้ยกเว้นเรา
โอเค
ยกเว้นเราไง
ยุทธศาสตร์เลยเหี้ยนักยุทธศาสตร์อะไรสัส
เราคือนักยุทธศาสตร์เลยเรา
<laughs> นักยุทธศาสตร์
นักยุทธศาสตร์เราให้ลงตรงนี้
ลงแบบแหวกแนวไง
นักยุทธศาสตร์สุดยอด
ไอ้เหี้ยมิวไม่ลงนอกเกาะคนเดียวไอ้เหี้ยไอ้พวกนอกรีด
อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าว
เดี๋ยว
พวกเราต้องหาเรือกันได้แล้ว
ยัง
คุณจัดจานด้วยแล้ว
ยังไม่เริ่มหาอีก
ไม่หาอีก
ยังไม่รีบหาอีกไอ้เหี้ยเร็ว
ยังไม่ทำอีกเร็วๆเอาปืนไปอุ่นแล้วก็เอามาเสิร์ฟ
เดี๋ยวปืนไปอุ่น
คนละรายการปะวะ
เฮ้ยเอสมา
เฮ้ยเอ็ดออกมาแม็กลันเดน
เสิร์ฟคุณต้องเตรียมเสิร์ฟได้แล้วไม่งั้นเราจะไม่ทันกัน
ใช่
ไม่งั้นเราจะขึ้นเกาะไม่ได้
เอ้าติดอะไรอีกอย่าบักนะ
ติดดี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 ติดไอ้แต่ว่าของดีมากเว้ย
โอ้ยเจ็บ
ไปหาเรือก่อนก็ไปหาเรือก่อนนะให้เพื่อนวิ่งมาก่อนวิ่งมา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 ให้เขาว่าเขาเอาเรือกลับมาบนบกไปรับไม่ได้นะ
ไม่เดี๋ยวก็มานัดเจอกันนะนัดเจอ เดี๋ยวเราขับรถตู้ไปหาเรือให้
งั้นตามนั้น วิน 94ว่ะ
มันมีรถตู้ด้วยเหรอวะ
มีเรือไหมมีเรือไหมแถวนั้นอ่ะ
อ๋อไอมิวมันอยู่คนละเกาะนี่หว่า
แต่แถว เดี๋ยวเรามีตู้แถวเรามีรถตู้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมิวเขาเราจะไปเจอกันข้างล่างนั่นเลยเราจะไปเจอมา
คือมันควรจะมีนะเกาะเนี้ยเกาะนี้เรือออกจะเยอะด้วยซ้ำ
เราเจอมา98แล้ว
ฟ้าเลย
คือไอ้คน
เราไปเจอมาฟ้าเลย
ที่อยู่คนเดียวอ่ะเสี่ยงตายหาหายเว้ย
ใช่ใช่
มิวขับไปตามถนนเราจะไปมาฟ้าเลย
เราหาเราลืมแล้วรถตู้อยู่ไหนเฮ้ยไม่ต้องเอารถตู้ละ
เขาเจอเรือแล้ว
เดี๋ยวมาฟ้าเลยเหรอ
ไม่ได้อะเขามาฟ้าใช่ไหม
โอ้ยี่มาฟ้ามันก็มันนี้ไปว่ะไป
มาฟ้าโคตรไกล
มาเขียวมาเขียวมาเขียว
ในมาเขียว
ไปนี่ก่อนไหม
อ๋อได้ไม่เขาหมายถึงว่าเราจะอ้อมไปทางนั้นเฉยๆ
มัน เราจะอ้อมไปทางนั้นไงเราไปลงกันตัวตรงนั้นเพราะว่าถ้าเรา
เขาแค่ อ่า
เข้าตรงๆอ่ะแค่ตายหาแน่
เราจะตายหากันหมด
เจอเรือไหมแถวนั้นอ่ะเจอเรือไหม
แน่นอน
เจอเรือยัง
คือมันน่าจะมีแต่มันอยู่ไหนวะ
ยังไงก็ต้องมีเหรอเว้ยเกราะ
ถ้ามัน
เจอเขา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 เจอ
จะมาตรงไหน
และนี่คือการนั่งเรือที่ยาวที่สุด
มาเขียว ไปรวมตัวกันที่ม้าเขียวเว้ย
กำลังไป
มาเขียว
รีอยู่เนี่ยตรงนั้นรีอยู่เนี่ยตรงนั้น
ไอ้ มิวขับรถไปเลยมิวขับรถไปเลย
เฮ้ยเราไม่กล้าไปคนเดียว
ไม่ไปได้ไป
ถ้าไปก็ต้องไปได้แต่อย่าลัดแบบตรงๆเข้าเมืองอย่าเข้าเมืองก็พอหลีกเลี่ยง
ใช่มิวขับตามถนนแบบปกติ เรือมันไม่มี
หลีกเลี่ยงการเจอ
เอาของรูด
แต่ว่ะ
ที่ที่คนเยอะก็พอ
ของไปก่อน
ไม่งั้นโดนบึ้มแน่นอน
รู้กันนิดรู้กัน
คุณต้องเอากระสุนมาเสิร์ฟให้ได้แล้ว
เจ๊ ปืนดีนะเว้ยแต่ว่ามันเนี้ยไปหน่อย
ปืนดีแต่ว่าเราลง
ไปอะตอมมาเร็ว
กำลังไป
มันดีบยังวะ เอ้ยยังไหมมาแวะเกาะข้างหน้าก่อนนี้
ยังไม่เริ่มนับ มีแวะด้วย
อีก1 นาทีเนี่ย
เออเป็นไรเราทันอยู่แล้วไอ้เหี้ย ไม่ทันไหวเหี้ยเราอ้อมมาก
เอาอะตอมเร็วๆไม่ทันไม่ทันก็อ้อมมาก
เหลือ 1 นาทีพอดีว่ะ
ไอ้มิวไปก่อนเลยมิวไป
โอเคไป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 
ไม่
ก่อนเลย
ไปไป
เราเจอคนเราคนยิง
ไปนิกไป
ขึ้นรถเลยหนีไปเลย
ไปเลย
มิวเจอรถแล้วใช่ไหม
อู้เราเจอ
มิวขึ้นรถตู้แล้วมิวขับหนีไปเลย
ขับยาวๆเลยครับขับยาวๆ ไอ้ถนนเส้นสีขาวๆใน map อะขับตามนั้นไปเลยไอ้ริมๆพวกเนี้ยขับตามนั้นก็ไปเลยก็ได้
ขับลัดไปเลยมิว
ขับตามถนนไปเลย
ดูแผนที่เอา
เราลัดเขาไปละ
ตามถนนนะไม่มีอย่าลัดมากขนาดนั้น
ถ้าลัดมันจะขับยากแทนทีนี้
เอางี้เข้าวงมาก่อนเข้าวงมาก่อน
อ๋อ
เราต้องอ้อมเลยนะเนี่ยโอ้โหน่าจะต้องใช้เวลา1 นาทีครึ่งว่ะ
จะแบบ จะไปทะเลเหรออ๋อเข้าใจละ
20 วิเพิ่งได้แค่นี้ งั้นแปลว่าเราจะไปเกือบทัน
ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่
คือ รถตู้นิกปัญหาคือรถตู้มันขับยาก
เอานะไม่ขับไปก่อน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 ถ้าเจอกันอื่นเปลี่ยนได้ค่อยเปลี่ยน
<laughs> แล้วคือแบบ เราจะรอดไหมเราจะรอดไหมเราจะรอดไหม
ขับเข้าวงให้ได้ก่อนตอนนี้แล้วค่อยไป
เราไม่ใช่
reunion ทีหลัง
เราไม่ใช่ professional driver ด้วย
มึงแค่ขับลัดเมืองเว้ยมึงขับตามถนนถ้าขับลัดเมืองชิบหาย
นี่เป็นการเดินทางที่สุดยอดเลย
ไม่
เรานั่งเรือทั้งเกมนะ
โคตรเท่
นั่งเรือยาว
ฮะส่วน คนก็ยิงกันเรานั่งเรือ ชิลมาก
เออ
นั่งเรือสำราญกลางสมุทร
โคตรชิลเลย
ขอร้องอย่ามีคนยิงรถเรา
ไอ้เหี้ย พวกเราแม่งโคตรเหี้ยเลย กระสุนมี30 นัดอย่างเงี้ยสำรอง30
ถ้าเจอคนเราจะแบบอีกเราจะอิกนอยนะ
ignorant เลย
แล้วเมื่อไหร่จะถึงอะเนี่ยโอ้โห
ต้อง
เขาน่า
ไม่
เฮ้ยเรามาได้
จะถามของเขามากกว่า
ไม่ถึงเราอะเมื่อไหร่จะตาม
ครึ่งทางกว่าๆแล้ว
ไอ้มิวเข้าวงให้ได้เข้าวงก่อนเว้ยไอ้เหี้ยนิกเร็ว
พวกนี้
ตรงเข้าวงเลยมิวไม่ต้องลัดมาข้างๆก็ได้เดี๋ยวมันจะเจอเมือง
โอ้ รถความ
ไอ้เหี้ย
เอาดี
นั่นตรงเข้าเมืองนะมิว
ตอนนี้มิวอยู่บนถนนใหญ่ให้เลี้ยวไปทางถ้าเจอทางเบี่ยงที่จะเข้าเมืองกับทางเบี่ยงที่ไม่เข้าเมืองให้หลีกเลี่ยงเมืองเลย แต่ถ้ามั่นใจว่าเข้าเมืองแล้วไม่เป็นไรก็เข้าซะ
เนี่ย ไอ้มิวเลี้ยว ซอยหน้าเลี้ยว
เรา
<laughs> ซอยหน้าไปทางขวา
เข้าไป
เนี่ยมันเข้าเมือง
ขวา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 
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
อ๋อเห็นแล้ว
ถนนเล็กถนนเล็กขวา
จะออก
นึงเราเจอรถเราเจอรถ
เปลี่ยนก็ได้
เปลี่ยนเลยถ้าเจอรถสปอร์ตนี่เก็บไว้นะเก็บไว้นะ
อย่างนี้นะ
<laughs> เดี๋ยวไม่มีหรอก
มันชื่ออะไรนะเดี๋ยวขอดูกัน เฮ้ย
ไอ้มิวเร็ว
มิลา
มิว
เราเจอมิ
อย่ามาโดนเลสโซนแล้วจบเลยนะ
เราเจอมิลาโดอ่ะมันชื่อว่ามิ
อย่า
เฮ้ยโอ้โห
ลาโด
เพิ่งจบไปนะ
เอามามิวเขาต้องขับให้ได้
เฮ้ยโอ้คน อือหือ
มิวขับหนีมาก่อนมิวเราเอาเราให้รอดก่อน
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน เฮ้ยรู้สึกรถนี้
เอา
ไม่
ไวกว่าเดิม
ตัวรอดก่อน
อยากมันอยากได้รถสปอร์ต
ไม่ได้ไม่ได้เราต้องเป็นของเราต้องเป็นของตีเราเท่านั้น
ใกล้ถึงแล้ว
เรากำลังจะเข้าสู่เกาะแล้วนะ
เอ้ยใกล้เราใกล้ถึงจุด mark แล้ว
เอาขวาหน่อยนิกเอาขวาหน่อย
ตอนนี้มิวหักมาทางซ้ายอะไรก็ได้ อ้าว
น้ำมันเรือหมด
น้ำมันหมด <laughs> น้ำมันหมด
เฮ้ยเวรกรรมแล้ว
โอ้โห
เวรกรรมแล้วไอ้บ้าเอ้ย
ลืมเช็คเลย
น้ำมันเรือหมด
ขึ้นฝั่งแล้วเราต้องขึ้นฝั่งแล้ว
ลืมเอาเรือลืมเอาน้ำมันเรือมาไปนะ จะ
วิ่งเร็ววิ่ง คือแบบพามาก
ตามจุดสีขาวไปก่อนเลยเอาเราไปถึงจุดเราเข้าวงที่บ้านก่อน
ขึ้นเราต้องขึ้นบอกให้ได้ก่อน
โอ้ยเนี่ยเพื่อน
เอาว่าทำไมขับอยู่ดับเครื่องวะ
ไปเจอกันนะ
เอางี้เดี๋ยวขับไปตามทางแล้วก็ไปหา
เจอม้าเขียวเจอม้าเขียว
เจอกันไร
เขียวโอเค
โอเค เราใกล้วงแล้วไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง ดีนะเพิ่งมาดับอะ
น้ำมันเรือหมด
อย่าไปดับกลางทะเลก็พอ
เรือ นี่มันไม่กลับกลางทะเลถ้ากลับกลางทะเลพวกเราตายแล้วเว้ย
ใช่โคตรฮา เฮ้ยแล้วไอ้บีนบอกพอดีเอ้ยนิ้วหักขวาหน่อยเขาก็หักเลยเพราะหักไปเรือมันดับ
เนี่ยถ้าเมื่อกี้มันตรงต่อไปเราขึ้นเกาะทรายนะเว้ยเกาะรถฮอกไอ้เหี้ย
โอ้ยรถ
เออ
ล้อสีโอ้โหไอ้เหี้ย
เกือบจบแล้ว
แล้วไม่มึง
โคตรฮา
กำลังไปกำลังไป
ตอนนี้วิ่งเข้าวงอย่างเดียว
รอดไอ้สัสสรุปรอดรอด
อะตอมได้อัดคลิปไว้ไหมอะตอมได้อัดคลิปไว้ไหม
ถึงแล้วเนี่ย
อัดไว้แต่ไม่รู้ว่าคลิปจะหายไหม
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คืออัดแล้วมันอัดส่งตรง Google Drive เลยแล้วช็อตหาเฉยเลย
เอานะช็อตเนี้ยน้ำมันเรือหมด
ช็อตโคตรเด็ดอะ เฮ้ยถึงแล้ว
โอ้ยรอดตาย
ยังหาน้ำมันไม่ได้เลย
โอ้ยโอ้ยมีคนมามีคนมา อ้าว body block
บินน็อก
body block body block
โอ้ยเขาเกือบตายเมื่อกี้เขาเกือบตาย
โอ้
ข้างหลังคนนึงข้างหลังข้างหลังอีก
อะไรวะเนี่ย ตั้งแต่มาถึงนี่มี M24 ข้างบน
เข้ามาแล้วเอาเราลบเลยว่ะ
M24 ข้างบน
เข้ามาปุ๊บแม่งเล่นเลย
เพิ่งมาเหนื่อยๆ
ไม่ว่าจากการนำ ไอ้น้ำก็น้ำมันเรือหมด
ใกล้ถึงแล้วมั้งนะ
ปวดน้ำเน่า
โอ้โหเลโซน
มีใครเล่น M24 ไหม
เขา
งั้นเอานี่ไปของแต่งที่น่าจะมีประโยชน์มาก
แต่เขาเอาไปแล้ว ไหน
ๆอ่ะ นี่แล้วก็นี่
โอ
โอ้โห
้ อ้าว ไอบีนเอาไป
เว้ย
สวัสดีครับ
โอ้ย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 อะไร
<laughs> นิกเรา
เยอะจังครับเนี่ย
เราขับชนคน
598มาจากไหนวะ
แล้วคืออยากจะบอกว่าปืนนี้มันยิงช้าเปลี่ยนเป็น M4 ก็ได้วะ
เราขับชนคน
เชีย
<laughs> สุดยอดเลยเราขับชนคน
เออเอาหน่าเอาหน่าเดี๋ยวขับมาก่อนขับมารับเราก่อนเอาเราออกไปจากจุดยุทธศาสตร์หน่อย
<laughs>
เข้ามาลบเลยไอ้บ้า
นี่มันเกมเร็วหรือเกมอะไรเนี่ย
เก
เหนื่อยจังวะรอบนี้
มเมาเกมเนี้ย
เกมที่เราขับรถรอบแมปไปเนี่ย
โคตรเหนื่อย
เออเหนื่อยมากเหนื่อยเพราะขับเนี่ยแหละไอ้
ไม่ใช่แค่นั้นนะสิ
<laughs>
เหนื่อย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 จริง
เหนื่อยทุกอย่างตอนนี้ มาถึงก็ต้องสู้
เหี้ยไม่มาถึงปุ๊บสู้เลยเหี้ยเลยแม่ง
สู้ไม่พอน้ำมันหมดอีก
มีคนไหมมีคนไหมแถวนั้นอ่ะ
ว่ายน้ำอีก
หมดแล้ว
สุดยอดเลย
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
อุ้ยอุ้ยวงวงอุ้ยวงมาที่บ้านพอดี
น้ำมันน้ำมันน้ำมันเราเหลือครึ่งหนึ่ง
เฮ้ยน้ำมันน้ำมันน้ำมันเจอน้ำมันแล้ว
เยี่ยม
เอาไปเอาไปด้วยเอาไปด้วย <laughs> น้ำมันกลายเป็นของสำคัญมากๆ
ถึงแล้วใช่ป่ะ
เราจะไม่ให้มันเกิดแบบเมื่อกี้อีกแต่ถ้าเกิดอีกก็หาอีกแล้วแหละ
อยู่ๆพวกเราก็เห็นความสำคัญของน้ำมันกันเหี้ย
มิวมิวมิวเอาออกไปจากตรงนี้เอาออกไปจากตรงนี้ เดี๋ยวเขาขับให้ก็ได้
เฮ้ย
โอ้ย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 เอาอีกแล้ว อะไรครับอยู่ไหนเนี่ย
ยิงยิงยิงข้างหน้ายิง
อยู่ไหนวะ
มาจากไหนวะ
เดี๋ยวไม่อยู่ไหนผมจะได้ขับชนแม่ง
มันยิงมาจากไหนนะฮะ
ขับชนขับชน
ที่ว่าจาก 35เจอละ
ขับชน
เอออยู่ไหนยังไม่เห็นเลย
มาแล้ว
นี่ใช่ไหมอยู่นี่ใช่ไหม
อ๋ออยู่นี่
ได้
วงครับว
มีมาพอดีเลย
ง
เฮ้ยแล้ววงอยู่นู่นเฮ้ยมีรถพอดี
มารับหน่อยมาเร็วเร็ว
สามไอ้เหี้ย
ไป
มันเป็นรถสปอร์ต
เอ้ย
ไปไปไปเอ้ยขอขับนะขอขับ
จริงว่ะ เฮ้ยรถดีว่ะ
เติมน้ำมันเติมน้ำมันก่อนเติมน้ำมัน
เติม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 
มันเหลือเท่าไหร่วะตอนนี้
ใครเติมใครเติมเติมไปหน่อย
ครึ่งถังครึ่งถัง ค่อยค่อยเติมค่อยเติมค่อยเติม
คูณสี่คูณสี่
ไอ้เหี้ยมึงเหลือชุดปฐมพยาบาลให้กูบ้างไอ้เหี้ย
เอาไปเอาไป
เครื่องนี้
มันเปลี่ยนที่นั่งยังไงวะ
ไปสองกันเลย
อ๋อฟอนต์ภาษา
เก็บ
คอนโทรล
ไม่เปลี่ยนภาษาไม่เปลี่ยน
โอเค
คือจะนั่งที่นั่งสามนั่นแหละเพราะนั่งหน้าไม่โอเคเท่าไหร่
เติม น้ำมันยังเติมน้ำมัน
เดี๋ยวค่อยเติมเดี๋ยวค่อยเติม
เดี๋ยวค่อยเติมไปไหนดี
เดี๋ยวเผื่อแบบรถมันพังกลางทางเสียอีก
เข้าวงก่อน ไป
งงหมด มาเขียวไว้มาเขียวไปไปไป
มันเป็นยุทธศาสตร์ที่อะไรวะ
เหี้ย มาถึงปุ๊บแม่งต้องสู้กันเลยเหี้ย
โคตรพลาดเลย
เนี่ยมันมาจากตรงเนี้ยแล้วมาอยู่ตรงเนี้ยแบบอะไรเนี่ยมาลงตรงเนี้ยแล้วไม่ต้องไป
เดี๋ยวจะลงเขาเหรอโอ้โห
เรสโซนเรสโซน
อย่ามาจบเกมเพราะอย่างนี้นะ อย่าจบเกมเพราะโดนระเบิดอย่างนี้นะไม่โอเคนะ
เออ
เหี้ยละ
I'm not okay อย่างแรง
รีบไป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 
รีบไปรีบไปดิ
รีบแล้วรีบแล้วรีบแล้ว
เดี๋ยวนะไปได้คิวเอาตอนไหนวะเนี่ยยังไม่รู้ตัวเลย
ตรงยาวดิเร็วตรงยาว
ไปได้คิวตอนไหนวะเนี่ยยังไม่รู้ตัวเลย
<laughs> ทำไมเกมนี้มันเหนื่อยจังวะ
มีใครเล่นมีใครปลอมแปลงเป็น
อะไรวะเนี่ย
เอกฮาร์ล็อกเกอร์
ไม่มีใครแบบเล่นตลกกับบัตร
อุ้ย
ไอ้ข้างหน้า
ข้างหน้ามี
ไปก่อนไปก่อน
ไม่ต้องสน
ไม่ต้องสนเดี๋ยวเรายิงเอง
ถ้าเจอก็ค่อยชนนะ
ถ้า
โอ้โหแล้วรถอย่างไวคันนี้
ตรง
ออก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 
คันนี้ดีว่ะคันนี้ดีว่ะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ตรง ตรงแล้ว ตรงแล้ว โอเค
ไปครับไปครับ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว โคตรเหนื่อยเลยอะไรเนี่ยเกมนี้
ลงลง ลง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 
รอดแล้วรอดแล้วไม่ได้
เฮ้ยเครื่อง V8 พาเราไปได้อยู่
ค่อยๆนี่ค่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่อยๆ
ไม่เป็นไรเรามาไกลละหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีนะอีกยาวๆค่อยๆไปไม่
เดี๋ยวเราจะเข้าเดี๋ยวเราจะเข้าซอยนี้
ขับ
ต้องเหนื่อยมากเดี๋ยวมันจะจบเกม
ช่วยขับหน่อยเหี้ย
อ้อมอ้อมอย่าผ่านเขาอย่าผ่านเขา
เขาว่ารถที่เหมาะกับสนามรบมันคือรถคันนี้นี่แหละ
นิกดูเลือดตัวเองไหม นิกดูเลือดตัวเองไหม
นี่เล่นตัวเองก่อนนี่
เอายาหน่อยไหมขนาดนั้น
มันจัดอะมันแบบมันไม่ไหวแล้ว
มันยังฮิวทันนะตอนนี้ยังฮิวทัน
เฮ้ ย
นี่ฮิวก่อนนะแวะฮิวก่อนก็ได้นะ
ฮิวก่อนไหม
ไม่เป็นไรเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนเพื่อความปลอดภัยของท่านทุกคน
แต่ถ้าโชเฟอร์ตายขึ้นมาก็
ถ้าคนขับตายนี่คือแบบ
รถก็หยุดชะงัก
ข้างหน้ามีรถสองคันนี่รถอะไรวะ
เออคันนี้แหละดีสุดในเกมแล้วมั้งเนี่ยขับอย่างไวเลย
รถกระบะ
เราเน้นเร็วเราเน้นเร็วเรามีหลังคาด้วยนะคันนี้
M24 มันใช้ M24 แหละ
ไปไปไป
มาแวะโบสถ์ เราแวะสวดมนต์อ้อนวอนกันหน่อยขอให้ไม่เจอที่อะไรแปลกๆ
เดี๋ยวมันจะเจออีกเรื่อยๆเนี่ยแมตช์เนี้ย
แล้วก็เจอเนี่ย
แมตช์นี้มันอะไรวะเนี่ย
เกมนี้เหนื่อยมาก
เกมปิดท้าย
เฮ้ยถือว่าเมื่อกี้มันยุทธศาสตร์ที่ดีนะเว้ยเราไปปุ๊บได้ปืนได้ปืนเสร็จปุ๊บไอ้เหี้ยเราของมาแล้วโดนไอ้
เป็นเกมปิดท้ายที่โคตรเหนื่อย เอ้ยน้ำมัน
น้ำมัน <chuckles>
เอาน้ำมันมาน้ำมันเป็นของสำคัญ
น้ำมันสำคัญกว่าบางอย่างเอ้าเผื่อเปลี่ยนปืน
เติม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 
น้ำมันเรือน้ำมันรถเอาได้หมด
นี่ นี่โฮโลแล้ว
เออมีสองถังแล้ว
อะใช้ ดูดูอยากได้น้ำมันกันมาก
น้ำมันสามถัง <laughs> มีใครจะแบ่งเก็บไหมมีใครจะแบ่งเก็บไหมเอองั้นแบ่งเก็บคนละถังเลยอะสำรองไว้เผื่อไปกันเป็นคู่อะไรเงี้ย
คือน้ำมันเราหมดกลาง ไม่เป็นไร เออเออเออดี
นี่สองถัง
จริงๆเขาเป็นคนเก็บน้ำมันบ่อยๆนะ
มีใครเอามินิสี่ไหมมินิสี่
คือหมายถึงว่าถ้าเจอเราเอา
แต่ก่อนก็เก็บนะแต่พอไม่ค่อยได้ใช้ก็มินิเหรอ
ไอ้อะตอมเอา
อ่าอยู่ห้องอยู่บ้านเนี้ย
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
แต่กระสุน
ถ้า mini 14เนี่ยเขาจะเรียกอะตอมด้วย
กระสุนเรา กระสุนเราไม่มีนะแล้วกระสุนเรามี8-9 นัด สีเขียวอะ
อ่า
จะเอาไหม
เก็บมาแล้ว
มิวอย่ายิงเขาเขารู้ว่ามิวจะยิงเขา
อุ้ยผิดที่แน่เลย
เอาโฮโลไหม
เอ้ามินิไปไหนแล้ววะ
อ้าวอ้าวอ้าว
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เอาเหรอ
ข้างล่างนี่
อ๋ออยู่นี่
เอากระสุนเขียวไหมเราแบบเก็บไม่ได้แล้ว
อ่าไม่เป็นไร
บ้านเนี้ย คือเราเก็บไม่ได้แล้วเอ้ย
คือเยอะเกินเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณคือใคร คุณคือใคร <chuckles> เฮ้ยมีสองคนมีสองคน
สวัสดีครับ
มีสองคน
ใกล้ๆเนี่ย
โอ้โห
ใกล้ๆเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งฆ่ามึงฆ่ายังอย่าเพิ่งฆ่าโอ้โห
ตายแล้วตายแล้ว
มันตายไปแล้ว
มันตายเลยมันตายเลย
มันมีคน มันมีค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 น
นัดเดียว
ลุมไอ้เหี้ยลุมเก็บของไอ้ลุมลุมลุมเก็บลุมเก็บลุมลุมลุม
รุมกินตัว
โคตรเวน
ยัง
เฮ้ยคนข้างล่างคนเมียวเมียวเมียวยิงเลยดิ
ทำไมมันเหนื่อยจังวะ
โคตรเหนื่อยเลยเกมเนี้ย
ยิงกันดิ
เออ
<chuckles>
Headshot เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมันตายปะถ้ามันยังไม่ตายเดี๋ยวมันฆ่าเลย
เฮ้ยคนไอ้คนนี้
แบบนี้มันดีอย่างหนึ่งอะคือมันเห็น
ตายแล้วตายแล้ว
เกมนี้
คน
เรา
เหนื่อยมากเกมนี้เหนื่อยมาก
เพิ่งฆ่ามัน เราเพิ่งน็อกมันไปเมื่อกี้แล้วเราก็
โอ้ยสองคนเลยดีกว่า
ทางไหนทางไหนทางไหน เขาจะไปเฝ้ารถนะ
คือใครมีใครยังฮิวไหมเฮ้ยมีคนมีคน
เขาจะไปที่โบสถ์
มีสองคนใช่มีสองคน น็อกหนึ่ง มันยิงกันเอง อือ headshot
มินิเก็บเสียง
headshot ด้วยคา 98
last shot ก็ last shot กันเลยเฮียเคยเฮียไม่ยิงกันเอง
อ่าใครยิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเอาเอาใช่ใช่
ไอ้เฮียโดนด้วย
สโคปมันใกล้
นี่
เอาว่ะอะตอมได้เทพว่ะ
กูยิงโดนได้ไงวะ
อันนี้ตายเลยไม่มีตี้
ตายเลยอันนั้นตายเลย
ตาย
แมตช์นี้โคตรเหนื่อย
โนตี้โนตี้
เฮ้ยมีคนมีคนมีคน
เฮ้ยมาอีกแล้ว ตายเลย
เอาว่ะเอาว่ะแต่ละคน บอดทั้งนั้นบอดทั้งนั้น
<laughs> บอททั้งนั้น
ไอ้ยิงแล้วตายเลยเนี่ยส่วนใหญ่บอดทั้งนั้น
ใช่
มันไม่มีตีไง
โอ้ยฆ่าได้เยอะนะฆ่าบอทได้เยอะ
นี่คือ นี่คือแบบ
จบเลยเอาของฟูเฉย
อะไรเนี่ย มีใครจะหยิบของไหมคือตอนนี้
ทำไมเจอแต่คนใช้มินิวะ
ของเยอะมาก
เราควรไปกันได้แล้ว
โอ้โหวง
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
มีอีกเหรอ
อ๋อรถ
วง
อ๋อเครื่อง V8 ของฉันมันจะพาฉันไปรอดทุกที่
แป๊บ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 
<laughs>
เดี๋ยวกำลังจะไป
รับเรารับเพื่อนไอ้นิกไปรับเพื่อนไปรับ
มาเก็บยาเฉย ก็เราวิ่งกลับไปด้วยความเร็วแสง
เอ้าทำไมอะตอมอยู่ไกลมาก
ก็มาสู้จนถึงนี่เลย
<laughs>
ไปนิกไป เติมน้ำมันด้วยไอ้เหี้ย
กำลังไป
เติมน้ำมันยัง
หวังว่าไฟนี้จะไม่หายนะ
ใครจะเติมใครจะเติม
มันอัดนานแล้วอ่ะ
ไฟนี่คือเกมที่เหนื่อยที่สุด
ถ้าโชคไม่ดีคือเกมนี้ไม่อัดมานานแล้วไฟจะหาย
รอ
เติมน้ำมันก่อนไหม
ใช่เติมน้ำมัน
ขอเติมน้ำมันก่อน ไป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 
เติมยัง
ไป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 
เติม
let's go let's go
ไปไหนดี
มาเขียวเหมือนเดิมไม่ใช่จุดตักมายุทธศาสตร์ของเราอะ
สภาพวงก็จะบีบหนี้
ไปนี่ดีกว่า
ไหนวะ อ๋อเก็บ
ซ้ายซ้ายซ้าย
เป็นแมตช์ปิดท้ายก่อนเปิดเทอม
ก็เป็นแมตช์ที่ดีนะครับ
รถเจ๊
ไปที่อ่ะ
แมตช์เหนื่อยเหนื่อยก่อนเปิดเทอม
เหนื่อยกันเปิดเทอมเปิดเทอมก็ต้องเหนื่อยแล้ว
ใช่อันนี้ก็เหนื่อยก่อนเลยไง
airdrop ข้างหน้า airdrop ข้างหน้า
เอาไงดีวะ
เดี๋ยวเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครขับมอเตอร์ไซค์วะ เอาไงเอาไงจะตามไหม
สัตว์
ตาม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 
ตาม ไหมวะ
เรามีเยอะอะเรามีเยอะอะ
มันเอ้ยมันก็ขับตามเรามาวะมันขับอยู่ข้าง
แต่ว่าเรามองไม่เห็นเรามองไม่เห็น มันจะเข้าวง รอจังหวะให้เรา
รอจังหวะที่เราไปถึงใช่ไหม
ใช่
เราค่อยจัดการแต่ตอนนี้มันหายไปไหนแล้ววะ
ไม่มีรถอีกคันมีรถอีกคัน
เขา
<laughs> รถ
เฮ้ย
ไม่
แยก
แบ่งหน่วยกันดีไหม
ต้องไม่ต้อง
เอาไหมเราแบบ
เฮ้ยอุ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 ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปก่อนไปก่อน
ไปไปก่อน ซิกแซกหน่อยซิกแซก
เฮ้ยบิน
ซ้ายซ้ายซ้ายไอ้เหี้ยมันจะตายนี่
เราจะตายไอ้บีนไอ้บีนก็จะตาย
ขับ
หลบหลัง building หลบหลัง building
ขับอยู่บนถนนขับ
จะไปไหมจะเข้าไหมเนี่ย
หลบก่อนหลบก่อนหลบหลบกระสุนหลบวิธีกระสุน
จอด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 
ทุกคนเข้าหลบหลบหลบ
airdrop เหรอ
airdrop ช่างมันเดี๋ยวเราไอ้นี่ได้
เราต้องหลบก่อน
เราส่อง airdrop ไว้
เข้าเข้าเข้า
ใช่เราเห็น airdrop เราเห็น airdrop เราเห็น airdrop เดี๋ยวเรา
ตอนนี้เราโดน เรา
snipe airdrop ได้
อยู่ในกลางสมรภูมิ
ยุทธศาสตร์เราเห็น airdrop เว้ย
ที่ดูเดือด
ยุทธศาสตร์เราเห็น airdrop เว้ยเพราะฉะนั้นใครมาเก็บมึงตาย
ได้ใช้โฮโลแล้วมันต้องมีดวงบ้าง
ใครขับรถขโมยรถกูนี่กูยิงมันจอดวิ่งเลยนะ
มีใครก็ได้ไปเก็บ airdrop หน่อย
มึงทุบกระจกทุบกระจกดิทุบกระจก
ไม่ต้องไม่ต้อง รอ
ทุบกระจก
มีหน่วย snipe รอละ
นี่ เก็บไว้เก็บไว้ กระจกรอไว้
ไม่มีใครมา airdrop
บินไปเก็บเสียงไหม
บนภูเขา100กว่า180มีนะมีคนนะ
180
เปิดห้อง ตกจับ
มีคนนะเพราะเมื่อกี้ไม่จริงมา
airdrop แอร์ airdrop หมดไปแล้ว
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจ็บ
โอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วไปเสียงใครทับกระจกแตกนะ
มาไงวะเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
มันมาประมาณ 200เกือบ 300ฮะ
ไม่เห็นไม่เห็น
เจ็บหนัก มันไปคูณอะไรวะนั่นน่ะ
เฮ้ย
ไปวงบีบมาแถวแถวนี้ว่ะ
มันยิงมายังไงวะ
โอ้ยบนบ้านภูเขาไอ้เชี่ยมันอยู่นั่นแน่นอนไอ้เชี่ยบ้านภูเขาเห็นไหม
ใครมันยิงรถ
บ้านข้างหน้านี้
เราไม่เห็นเราไม่เห็นไม่
รถยาง
เปล่า
เห็นอะไรเลย
เฮ้ยใครมันยิงรถวะ
โอ้โห
มาอย่าให้เจอตัวนะให้เจอตัว
ชัดเลยข้างหน้านี่แหละ
ตายแน่ใคร
ไม่ใช่ภูเขา
ไอ้เชี่ยไม่เห็น
ยิงยาง
อะข้าง
กูละ
รถเขาเนี่ย
หน้านี่แหละ
เรายังไม่เห็นมันเลย
ตอมยิงยางรถเขาปะ
มันอยู่ไหน ไหนอะมันอยู่ไหน เอ้ยเอ้ยใครน็อกอ๋อไม่มีนี่หว่า โอ้โห
จบเกมนี้แหละ
วีมาอยู่ข้างหน้าเลยนะระวังหัวแล้วกัน
จบเกมนี้แหละอาจจะคิดดีสิครับ
อยู่ข้างหน้านี่เลย
ตรงไหนตรงไหนป้อมป้อมไหนมีข้างหน้านี่ตรงไหน
เฮ้ยบ้านหลังข้างหน้า
บ้าน ประมาณที่ 260 300อ่ะ
บ้านไหนวะ
มิวมุมเขามันจะมีบ้านหลังนึงมันจะมีซอกรั้ว
โอ้โห
ชอบรู้ว่าคือต้นไม้บัง คือมองไม่เห็น
ดูมันยิงดูมันยิงดูมันยิง
ฮะ
มันยิงมาจากตรงไหนวะเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ถ่ายทอดสด <laughs> ถ่ายทอดสดมา อ้าว
โอเคบินเก็บให้แล้ว
เยี่ยม
เอ้า
มีอีกไหม
มีเหรอ
เผื่อ
มันเรา
ใครมันยิงรถทุกอย่างไป
เหลืออีก6 คน
ไอ้บ้านสองชั้นเนี่ยนะ
7 คน
บินยิงหลังไหน
ฮะ
ไม่หลังนี้หลังนั้นแหละหลังนั้นแหละอะตอมหลังนั้นแหละ
อ๋อ
มีคนอยู่บนเขา200
จัดการถ้าเก็บเสียงอ้าวไม่เก็บ <laughs> โอเคถ้ามัน
ไม่เห็นเราไม่เห็นเราไม่เห็นเรา
บ้านยุทธศาสตร์
เห็นก็จัดการเลย โอ๊ยกดปุ่มผิดอีก
ไม่เห็นแล้ว
ขอยิงมั่วๆแล้วกันนะ
ไม่มียาเลยวะไอ้เชี่ยไม่มีนะยาแก้ปวด
คูณ3จะไปส่องได้ไงวะ
เห็นไหมไม่เห็นไหม ขอ reload กระสุน
สโคปคูณไม่ถึง
อยากได้คูณ8ตอนเนี้ย
ไม่มีคูณอะไร
ยิงเขาถึงได้ไงวะ
หมายว่ามันมีคูณ8 แน่นอน
มันมีรถมารับมันมีรถมารับเพื่อนบนเขา
เอาตรงไหน
มันขึ้นแล้วก็จัดการ
ตำแหน่งเท่าไหร่นะ
195
ม้าเขียวบนม้าเขียวอ่ะ
ทำไมเราใช้คูณ4ยิงยิงอะ
ไหนวะ
ข้างหน้า 200ตัวเล็กๆอ่ะ
ไหนวะต้อง
เจ็บจังวะ
200
หลังหินหลังหิน
เจ็บแล้วมันค่อนข้างเจ็บมันอยู่แบบไม่ค่อยไม่หินเลยอ่ะ
เราไม่มี
หลังหินหลังหิน
เราไปสู้มันก็ได้ว่าคูณไม่ถึงอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่มีใครมีใครมีน้ำแก้
ต้องเอา mini 14อย่างเดียว
มันเจ็บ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 มีสองตัวสองตัว
ปวดปะ
เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา
มีใครมียาแก้ปวดปะ
กำลังใช้
มึงมีใครมียาแก้ปวดปะ
มีอยู่อันหนึ่ง อีกอันหนึ่งจะใช้
มันขี่ผิดแล้วมันขี่ผิดแล้วมันขี่ผิดแล้ว
แป๊บพอพันยา
มันขี่มอเตอร์ไซค์ไหมมันขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ใครมียาแก้ปวดแล้วดับหน่อย
เอาไปไปไป
ไม่มียาแก้ปวดเลย แล้ววง
เย้ยประตูแตก
บีบไปหามันอีก
เออบีบไปบีบไประหว่างมันวิ่งกันแหละจัดการซะเลย
อะไร ไม่เราต้องอ้อมจากข้างหลังเราต้องขับรถมาข้างหลังยังไงอะ
อุ้ยอุ้ยเขาโดน AWM อุ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนช่วยเราก่อนช่วยเราก่อนช่วยเราก่อน
โอ้ชัดเลยไม่แปลก อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างในบ้าน
นี่คานมา
คานมาก็โดนดีที่องศามันเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยอยู่หลังมันอยู่หลังบ้านอ่ะ
เขาไม่มียาใหญ่ด้วย
เออ
ไอ้เชี่ย
ล่วงสอง
ประตูบ้านประตูแตก
กิน
รถระเบิดแน่เลย
กูเห็นแล้ว
เฮ้ยรถระเบิดรถไฟไหม้รถไฟไหม้
มิวเข้ามา มิวเข้ามามิวเข้ามา
ไปนึง เฮ้ยมี
ไปจากตรงนี้รถไฟไหม้รถไฟไหม้
ไฟ ทำไมไฟไหม้มันไม่ระเบิดระเบิดไม่ถึง
ไม่ได้ว่ะ เราต้องวิ่งแล้ว
เราไปไหนไม่ได้แล้วเราติด
เราต้องวิ่งออกละไม่ได้นี่วะ
เรา 4v4 เอาฮิวก่อนนะ
จบแล้วเราต้องไปทางนั้นแต่เราจะไปยังไงได้อะ
กำลังฮิว
เปิดไอ
ถ้ามันวิ่งเราก็วิ่งอะ เราไม่ได้มียาเยอะซะด้วยสิเนี่ยเราจะ
มี painkiller
มันยิงมาเรื่อยๆมันยิงมาเรื่อยๆเลย
เล่นนอกวงไม่ได้
มี painkiller เอาไหม
อ่าไม่เป็นไรกำลังหาทางอยู่จะไปยังไงดี
เราต้องวิ่งหา
จะไปยังไงดีว่ารถก็ไม่มี
โชคช่วยมันเขาแล้วเลย
โอ้โหแล้วรถเราพังพอดีถ้าเมื่อกี้เราตัดสินใจที่จะหนีซะก่อนน่าจะได้
ช่วยมัน เอางี้อ้อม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 
ไม่ใช่คืออ้อมยังไงเราก็โดนยิงตายอยู่ดีอะ
ไม่วงแบบ
อ้อมลงหลังเขาได้ไหม
ละขอบ อ้อมอ้อมขอบวง ใช่ไม่เห็นเรา
เราต้องรีบวิ่งลงหลังเขาแบบ
แต่มันยิงไม่โดน
มันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งมามันวิ่งมามันขับรถ
เร่งด่วน มันเห็นเขาแล้ว
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วขับให้มันขับรถมาให้มันล่อมันมา
มา
เดี๋ยวเราจะไปอีกฝั่ง
ใช่เราจะเรา
เรา
มีคน
วงไป
ต้องพลิกเกมเราต้องพลิกเกม
29วิเราต้อง
เราต้องพลิกเกม
อ๋อ
เออตอนนี้เราอยู่หลังเขาเออนี่แหละ
มีคนอ้อมซ้ายคนหนึ่ง
วงจะบีบในอีก10 วิ
คือในเรื่องมันไม่รู้ว่าเราเดินมาทางนี้แต่รู้มันรู้มันรู้
อุ๊ยอุ๊ยเหมือนมันจะเห็นแล้วนะ
มันรู้มันรู้มันรู้
นิ่ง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 
มันรู้เขามันรู้บ้านเขา
ขอปั๊มแป๊บ
อะตอมเราต้องไปแล้ว
รถมา
ใช่ใช่เราต้องปั๊ม
เราใช้บ้าน
ไม่ปาไฟไม่ปาไฟมาว่ะ
เก็บอาวุธแล้ววิ่งเลยตอนนี้
ตอม ไม่มันไม่ทันละอ๋อใช่
ซิกแซกครับซิกแซกโอ้โห
ไม่
วง
ไอ้นี่ข้างหน้ามึงอ่ะ
ไม่ทันแน่นอน
มันอาจจะแบบโดนวงบีบ
เออ เออเอาเข้าไป
ไม่
แล้วเรา
ยิงรถ
มันมีคนนึงอยู่ข้างบนมันมีคนนึงอยู่ข้างบนภูเขา
ยิงยศก็ยางแตกแล้วยังจะไป
ขอปั๊มยาแป๊บ เร็ว
มีคนนึงอยู่
ใช่ใช่
เร็วเร็ว
บนภูเขาเว้ย
สองคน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 อยู่บนภูเขา ตอมไม่ตายตอมไม่ทันละมันสองคนสองคน
จริงๆแบบเนี้ยแบบเนี้ยยากแบบเนี้ยยาก
มันอยู่ที่จุดชะตาใครอยู่ดีจุดดีกว่าไม่ชนะ
ใช่
ใช่
แบบ
แล้ววงไปอยู่ไหนวะโอ้โหวงอยู่นู่นเลยเหรอ
ตายตายตาย
ยังไงก็ไม่รอดครับ
ข้างหน้ามีข้างหน้า
เอามันเห็นแน่เลยมันเห็นแน่
เอาไอ้อะตอม
ยิงมาเลยยิงมาเลย
เออเห็นจังมันแล้วยอมตายนอกวง
ยิงยิงยิงมาเลยอะตอม
ยิงมาเลย แย่
แย่ไหมนะ
แล้วตายกลางอากาศเนี่ยนะ โอ้โหเมื่อกี้ถ้าชิงรถแล้วอย่าเรียกชิงรถต้องเรียกว่ารีบหยิบรถแล้วรีบหนีน่าจะมีโอกาสรอดอยู่นะ
ใช่
ไอ้เมื่อกี้เหลือตีเดียวนี่หว่าตีนั้น
วงมันไม่ วงมันไม่ยอมบีบไปตรงกลางทำไมมันต้องบีบไปเอียงมันควรจะบีบไปตรงกลาง
มันเบี่ยวเอียงอะไรเงี้ย
เวลาวง มันคือมันไม่ควรมีระบบบีบเอียงแบบไป
เศร้าใจว่ะเมื่อกี้ตัดสินใจพลาดที่จะไม่ไปก่อน
เศร้า
มันควรจะบีบไปตรงกลางอ่ะ
สุดท้ายมันก็บึ้มรถเราอยู่ดี
มันควรจะบีบไปตรงกลางใช่ไหม
จบเกม
เออ
เหนื่อยจะจัด
จบด้วยความเกือบที่หนึ่งนะฮะคือเป็นเกมที่เหนื่อยมาก